ผู้ผู้ชิมไอ้ผู้ชิมให้คะแนนกันแม่นสิว่าให้บ่ แบบใช้นี่โดยตรงเลย
เอาบ่ ปลาหมึกนะพี่น้องเนาะ
อันเงียบบ่ออก เราขออนุญาตเนาะ
สรุปแล้วนั่นอย่าบอกว่า
เงียบบ่ออก วันนี้ไปให้หมอเพิ่น หมอเพิ่นหยังเพิ่นเอิ้นน่ะ
สวนบ่
หมอแย่บ่
สวน บ้านเฮาน่ะเอิ้นแย่
น้ำ เกือบห้าลิตรนะ
ว้าว
บ่ให้อัน แล้วข้างโอยโอยไปไปไหน
อันนั้นได้
เงียบบ่ออกไป
อันป้าเมืองมันเมื่ออันแม่น้องอนนท์ไปเยี่ยมเราเมื่อนั้นน่ะพี่น้องเลยเนาะ
ไปแล้วก็กลับมาเลย
บ่ได้
ไปว่าดีเท่ามาช็อกกันธรรมชาติเลยช็อกกัน
อืมแต่ว่าตอนตอนข่อยไปเยี่ยมเราอ่ะไปสรุปแล้วนะแม่นสาเหตุนั้นเป็นน้ำอ่าเบ้าขออนุญาตนำพี่น้องเนาะเหี่ยวบ่ออกแม่นบ่ มันเหี่ยวบ่ออก บริการเองเด้อพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามา
อืม
<laughs> หิวข้าว
โอ้ย รอบ่ได้แล้ว
รอได้แต่ว่า โอ้ยรอแน่เนาะเตรียมกล้องแป๊บเดียวหนึ่งกะ <laughs> มาพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมามื้อนี้ก็พ่อแนวอยู่แนวกินเลยมื้อนี้เนาะ กินข้าวตอนเช้าพี่น้องเอ้ย อ้าทำไมวันแท้เนาะ อืมกินไฟดับบัดนี้ไฟมาแล้วฟูอีกเด้
นี่กับข้าวเที่ยงเนาะ
กับข้าวตอนเช้าพี่น้องเอ้ย มักสะดีพุ่นน่ะมักสะดีก็ห้อย อันแขวหนูน้อยกัดไปได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะข้าวเพิ่นกินยังบ่ทันได้เบิดน่ะแล่นไปเบิ่งการ์ตูนน่ะ ไปได้พี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้อง
โดยสบายดีและสวัสดีเด้
อืมเฮ็ดหยังนี่เจ้าเฮ็ดหยังให้ข้อยกิน
อป้าลุง ฮะ มันบ่ได้เผ็ด
อืม
มันเป็นน้ำพริกแดงซื่อๆ
ว่าอั่น ผัดพริกกันกินนะเนาะ <laughs>
<laughs> โอ้ยว่าก็ที่เบิ่งก่อนเนาะเป็นจั่งใดมันบ่ได้เผ็ดดอก มันเป็นน้ำพริกไอ้พริกแกงซื่อๆลองเบิ่ง
อืม
เป็นจั่งใด ผ่านอยู่บ่
ก็คือมัน
หึ
ก็คือมันตักอันถังเกลือเลยนะ
โอ้
<laughs>
ว่าแล้วว่าแซ่นนะ ข้อยคือซีมอยู่คือโอเคอยู่ตอนเฮ็ดน่ะเบิ่งหา แม่นบ่ว่าซั่น
อืม
อืมมันมันมันมาเค็มนำหลังได้เนาะ
บ่มีหรอก
เออเฮ็ดยามใดคือเค็มยามนั้นเห็นผัดอันนี้น่ะ
มันบ่แม่นกับไผประมาณได้สิว่าอั่น ว่าอั่น เก็บ <laughs> มีแต่แซ่บอย่างเดียว <laughs> เนาะ
เออผัดสองเทื่อก็เค็มสองเทื่อแสดงว่าน้ำพริกเขาเจ้ามีรสชาติแล้วแต่เบิ่งเนาะพี่น้องเฮามาปรุงมันก็ได้เค็มเนาะ
เจ้าบ่ต้องใส่หยังผัดซื่อๆก่อน
แล้วเฮาจึงซีเบิ่งเนาะ
อืม
ผัดสองผัดสองเทื่อก็เค็มสองเทื่อพี่น้องเอ้ย เอ้ยเนาะเออหามุมตั้งกล้องแต่ว่าก็พอกินได้อยู่บ่ล่ะพอกินได้อยู่บ่
บ่ได้ก็ต้องใส่ให้แบบนั้นเนาะ มีแต่นี่อย่าง
บ่ได้ก็ต้องไล่ว่าแสนว่า เบิ่งมุมนี่อยากดำบ่แสนหามุมใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ยขาตั้งกล้องบัดอยู่อันหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตั้ง ตั้งอยู่พุ่นก็ได้
ตั้งพี่เพิ่นสิได้มุมกล้อง <laughs> ตั้งอยู่หัวรถผู้พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อป้าลุง ลุงวันเนาะ กินข้าวบ่น้อย กินข้าวตอนเช้าเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะบ่แซ่นว่าสำหรับรสเกลือ <laughs> กินตอนเอา เฮ็ดสองเทื่อก็เข้มสองเทื่อพี่น้อง เพิ่นฮ้องว่าเฮ็ดอันกับข้าวประหยัดนี่ กินหลายบ่ได้กินได้น้อยๆ
ออกไปข้างนอกกินข้าวเจ้า นั่นคือเรื่องกินข้าวเจ้า
อืมหาก็กินมื้อเดียวนะเราก็ เรากินข้าวเหนียว บ่มักว่าจ้ะ บ่ปานใดบ่
ก็ข้าวเหนียว ปิ้งเอาข้าวเหนียว
โวยบ่
ปิ้งก้อย
อืม
มีผักมีหญ้าให้เนาะ
กินแบบนี้เลย ผัดอันผัดเผ็ด
ประเภทบ่อย
อืมผัดเผ็ด
แต่ว่าเขาสิเป็นชื่อใหม่ละ
ผัดหยัง
ผัดเค็ม
<laughs> ผัดเค็มบ่แสน เปลี่ยนชื่อใหม่
ผัดเค็ม
แต่หนาเฮาผัดเฮาต้อง บ่พาปรุงเนาะ
เอออันนี้ อันนี้เป็นปรุงมาเรียบร้อยไปให้ไหม
น้ำพริกมันปรุงเรียบร้อยเนาะเฮาไปปรุงมันได้เค็มอ่ะ อืมไปตักข้าวข่อยหลายอยู่
เป็นไรเป็นไงไว้
ใหญ่ไว้บ่เสร็จอ่ะ จำนี่ยังบ่ใหญ่อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย ใหญ่หลายใหญ่ไว้บ่เสร็จ
น้อยๆว่ากินน้ำกินอิ่มแต่ว่า
เฮ้ย ข้าวเลย เอาหน่อยมันข้าวผัด กินได้ครึ่งนึงหายแล้ว ก็ยาวอยู่บ่
ว่าว่า
อืมผักข่อยหลายบ่ ไปทางไหนมานี่บ่ลุง ไปบ้านนั่นบ่
โอ้ยวันแท้
วันบ่เลย ไม่มันน้ำนอนน้ำแถวนี่วะเนาะ เอาเฮาบ่ได้กินออกมาคือบ่เห็นพี่น้องอะเนาะมันเฮาเอาแนวกินออกมาแบบคือเห็น
อืมเดี๋ยวมันก่อนประมาณบวกว่าไปละ
อืมเบิ่งก่อนบ่ มันว่าเนี่ยว่านั่นบัด ลองชวนอานนท์เบิ่งบ่ ลองชวนอานนท์ไปวัดเบิ่งบ่
อ๋อไปไว้ เดี๋ยวเล่นเวียกเพิ่น
ชวนก็
เล่นเวียกเขาอยู่
อืม
อืม
แต่ชวนไปอีดีก็สิบ่ไปนั่นนะ บ่บอกกันได้ก็พอบ่มีเวลา
อ๋อมือไหนนั่นเอาไป
ออกข้างนอกก็ยังยากพี่น้องเอ้ยอานนท์ก็ เพิ่นบ่ค่อยอยากออกปานใด
เมื่อได้แบบไปไว้
อืม แต่กี้บ่มีรถบ่อยากไป ขี่รถจักรพาไปไสก็ไป บัดพอมีรถแล้วว่าอยากให้เพิ่นสบายบัด บ่อยากไป
ไปมากนะ
เพิ่นเมารถนะพี่น้องเนาะ
ภาพเป็นหนึ่ง
ไปดินนั่นมักจะได้เด้อมื้อนั้นก็เนาะอ้วกแตกอ้วกแตนเนาะ
ขึ้นว่ามันขึ้นว่าขาวขึ้นอยู่
เขา เรามาทันปลาเก่าบ่เนาะ ให้เราซิมนี่ลองเบิ่งพี่น้องเราสิว่าได้ได ผัดเผ็ดนะ อืม คนหน่อยกัด
วันตอบขึ้นกูละ
นี่นะ
ลาบก็
ต้องกินตัวนี้เนาะไม่กิน
อืมก็ออกมา เนี่ย เป็นเลย
ไม่เอาก็ได้
วันพวก
จะเขาบอกเอาเนี่ยกินออกมามันไม่ได้แมงวันกับเรา
แนวมันแบบมันมาอาศัยจอดไม่เสีย อะไรก็ไม่เยอะ
มันนอนน้ำหยานี่บ่
อืม
เอาเนี่ยกินออกมาแล้วก็ตื่นแล้วมันว่า
ว่า ว่ามันนอนอยู่ไหนแนวไหม อยู่ไหนก็มีเบิด
อยู่ไกลก็อยู่ไกลก็อันว่าได้กินนะมาแล้วดิ
อืม
ปกติกินข้าวอยู่ในพี่น้อง อยู่ในอยากเป็นมืดๆก็เลยพากันออกมากินอยู่เนาะ
อืมอิ่มแล้วค่ะเนาะ
อิ่มละ
นะ
บ่อิ่มยังไงข้าวก็จานนึง
อืมเขาบอกกินมันบ่เคยเป็นเพิ่มอยู่ เนาะวันนี้มันบ่ไหวไปเลย อืม
ตอนที่มันก็ไม่แค่แพงดีบ่เหรอ ตอนที่มึง
แบบเชฟกับอันผู้ผู้ชิมไอ้ผู้ชิมให้คะแนนกันมันสิว่าให้บ่ แบบใช่อยู่ตรงเลย
มันก็อยากเข้มอยู่พี่น้องเข้มอยู่
อ่า บ่เนาะ
เข้มอยู่
ว่าล่ะ
เฮ็ดสองเทื่อก็เข้มสองเทื่อบ่แซ่นเฮ็ดแบบ แบบว่าเฮาน้ำพริกเขาเจ้าพอดีแล้ว
บ่ให้ทางเรื่องเจ้าบ่ต้องไปปรุง บ่ใจว่ามันเค็มก็บ่ต้องปรุง
เฮาแบบไปปรุงอ่ะ
อ่า ยุติคือเกลือก่อนเนาะ อ่าฮู้จักว่ามันเค็มหยุดเกลือไว้ก่อนเนาะ
ดูเกลือไว้ก่อน
เอ้าไอ้ยังกินมันต้องขั้นใด เราต้อง
ชิมเบิ่งก่อนสิ
อืมเราต้องเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเบิ่งก่อนนะครับคือว่ามันจางเราจั่งใส่เกลือก็ได้
มันกินข้าวพี่น้อง
ตอนเช้าอะบ่ค่อยกินข้าวหลายปานใด
มันกินมันเบิดอ่ะ
คือแบบว่าช่วงช่วงช่วงอีหลีล่ะ
ทำไม
ช่วงอยากอยากอีหลีนะ อืมคือเสืออยู่ข้างบ่อย่างนี้
อืมระวังเด้อ น้ำจิ้มอันอันนี้ ล็อกเขาทำให้น้องมันหลายโพดพี่น้องอ่ะเดี๋ยวว่า
เนาะ คือแบบพอเขาแซ่บ มันคือแบบแกงห้อยดีเนาะ
พอได้ว่าอีกพี่น้องว่าแสนกัน มันบ่แซ่บแต่ก็ว่าเทื่อเดียวก็พอไม่ต้องว่าเลยเลย
อ๋อ คือแบบมันคือแบบอืม เอออาถ่ายหลายแล้ว
เราเขาก็ไม่กินเบิดสองบวงกินบวงเดียว
มันเศร้าเนาะ
มันยังข้าวอ่ะ
เออก็เขาเขากินแล้วก็ เจ็ดโมง
กินข้าวเช้าบ่
เดี๋ยวมอหอบเรื่องเลย
เป็นอะไรพาป้ามัน ไปเมื่อเมื่อคืน คืนวันนี้เนาะ
โอ้ยเช้าแล้ว
เอาบ่ ความมึมนะพี่น้องเนาะ
นี่เป็นเงียบบ่ออกเราขออนุญาตเนาะ
สรุปแล้วนั่นอย่าบอกว่า
เงียบบ่ออกไม่ไปให้หมอเพิ่น หมอเพิ่นหยังเพิ่นเอิ้นน่ะ
สวนบ่
หมอแย่บ่
สวน บ้านเฮาน่ะเอิ้นแย่
น้ำ เกือบห้าลิตรนะ
ว้าว
หมอให้ แล้วข้างโอ้ยโอ้ยไปไป
อันนั้นได้
เงียบบ่ออกไป
อันป้าเมื่อมันเมื่ออันแม่น้องอนนท์ไปเยี่ยมเราเมื่อนั้นน่ะพี่น้องเลยเนาะ
ไปแล้วก็กลับมาเลย
บ่ได้นอนค้างเลยมันบ่
ไปเพิ่นเพิ่นแย่เพิ่นแย่แล้วก็ ยันน้ำออกแล้วก็มาเลย
อื
เพราะว่าเพราะว่ามื้อเบิ่งนี่ช่วงนี้จักสองมื้อแล้วมื้อมื้อ
มือมือคลอดเนาะ
อืมมื้อที่สามนะว่ามื้อกำลังสิ มื้อทำอิฐอาจสิสิยังไคแหน่แต่ว่ามื้อที่สองมามื้อที่สามมามันอยู่บ่ได้แล้วบาดนี้
น้ำมันหลายเด้อเนาะ
เพิ่นว่าดีเท่าบ่ช็อกเพิ่นว่าถ้าว่าช้ากว่านี้ช็อก
อืมแต่ว่าตอนตอนข้อยไปเยี่ยมเราอะ เราว่าว่าตอนตอนตอนแรกมื้อนั่นน่ะมื้อก่อนข้อยไปเยี่ยมเรานี่
ปกติอะมันพาเราไปตั้งแต่ โอ้ อ่าก็บ่จักเนาะคนเราเว้าบ่ได้นะมันก็บ่รู้
อืมบ่ แบบว่าเราเว้าบ่ได้อะนะเลยบ่จักว่าเรา เราแบบใดอะนะไผๆก็เล่าเอา ว่าสรุปแล้วนะแม่นสาเหตุนั้นเป็นนำอ่าเว้าขออนุญาตนำพี่น้องเนาะเหี่ยวบ่ออกแม่นบ่ มันเหี่ยวบ่ออกพี่น้องสรุปแล้ว
เงินบ่ออก น้ำเกือบห้าลิตรบ่เนาะ
อืม
ลิตรหนึ่ง <laughs> สองลิตรก็แห้งแดะ
อืมเกือบห้าลิตรติ
<laughs> ไปเฮามีแต่ว่ามีแต่สองลิตรหนึ่งเนาะสองลิตรห้าลิตรหนึ่งเนาะกินน้ำดีกว่า
เกือบห้าลิตรติอ๋อ ถ้าเพิ่นเอาออกมาเนาะ โอ้เดี๋ยวข้อยไปเอาเอาน้ำมา ลุงคิดยังบ่มาเนาะพี่น้อง
คือมิดแท้
เอาใส่จอกบ่
บ่เอาแบบนี้ก็เป็นหยัง
อืม กินไว้นั่นกินได้บ่หลาย กินข้าวก่อน บ่ได้แวะอีกแล้วบ่เซเว่นใหม่
บ่ได้แว่
<laughs> บ่ได้แวะได้แวะพร้อมกันแต่มื้อนั้นบ่
มีงานอยู่แล้วว่า มีงานเขาเจ้าฉลองบ่
อืม เอาซะพี่น้องเอ้ยแล้วแล้วเนาะถ้าลุงจิตมาแล้วก็บ่เซนก็ไปเวียกต่อเนาะ ไปพักข้าวก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะขออนุญาตมันก่อนพี่น้องเนาะ <laughs> กินได้เลย
มาถ่ายคลิปทักทายสบายดีป้าลุงพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ ยังจักสิได้ไปหน้าบ่คืออยู่เฮือนมื้อนี้ก็พังเบิ่งคนน้อยก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ จักสิแนวใดแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตะเก้าก็ถ้าเพิ่นอยากไปก็พาเพิ่นไปมาอยู่เฮือน ได้อาทิตย์หนึงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมาอยู่เฮือนนี่ได้อาทิตย์หนึงแล้ว เพิ่นสิบ่อยากไปบ่บ่คิดฮอดแม่ตู้บ่ <laughs> บ่ได้ไปหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทั้งแม่น้องอานนท์ก็ สิขอจบคลิปเด้อเด้อพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันใหม่เนาะ อ้าบ่เซนมาบ่ผ่านพี่น้องเอ้ยเนาะผัดเผ็ด เฮ็ดครั้งแรกก็บ่ผ่านซ้ำพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเค็มเพิ่นว่าซื้ออันพริกแกงมาแต่ข้างนอกพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> บ่เซนว่าบ่ผ่าน <laughs> เฮ็ดงาทดลองเฮ็ดสองเทื่อนี่พี่น้องเอ้ยเนาะยังยังบ่ทันได้เฮ็ดดุปานใดกับข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยได้เฮ็ดปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เซนมาบ่ผ่านเค็มเพิ่นว่า โดยโดยเอามือเทื่อหน้าแก้มือใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ รอบนี้พลาดไปแล้ว แม่น้องอานนท์ก็สิขอเก็บ อ่านี่ก่อนบัดนี้พี่น้องเก็บผ้าขาวก่อนเนาะอำลาปลาดุงไปเด้พบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง